วันนี้เป็นงานวันเด็กของกลุ่มปตทนะครับ ซึ่งเราจัดร่วมกันระหว่างบริษัทในกลุ่มปตทแล้วก็ชุมชนรถไฟที่อยู่ข้างๆนะครับ ปีนี้เราจัดเป็นปีที่ 12 แล้วนะครับเราได้เชิญเด็กนักเรียนนะครับในบริเวณที่ใกล้เคียง แล้วก็ สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนต่างๆ หลายแห่งนะครับ รวมทั้งหมดประมาณ1,000 คนเศษนะครับมาร่วมกิจกรรมกับเรา ก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับความสนุกสนานต่างๆนะครับ โดยหัวข้อของเราปีนี้ก็คือพลังเด็กไทยหัวใจสีเขียวนะครับ เราพยายามจะสร้างให้เยาวชนของไทยนะครับตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะเห็นว่านอกจากกิจกรรมต่างๆ มีรางวัลมากมายแล้วเนี่ยเรายังพาเด็กๆขึ้นไปชมตึก Energy Complex ของเราด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตึกประหยัดพลังงานที่มีมาตรฐานสูงที่สุดในอาเซียนในปัจจุบันนี้นะครับ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ขอให้เด็กไทยทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็กลุ่มปตท ยินดีสนับสนุนเด็กไทยครับผมขอบพระคุณครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็สนุกได้ความรู้กลับบ้านไป เยอะเลย
สนุกครับ มีให้เล่นนั่งเยอะเลย ปีนี้ผมอยากให้เด็กไทยมีความดีและคุณธรรมครับ
สนุกมากเลยครับ มีกำลังใจมีทำ สนุกอะไรมากมายครับ
แล้วได้เล่นของมากมายครับ ผมอยากให้ปตท จัดงานนี้อีกครับ
ขอบคุณปตทมากครับ ที่ช่วยให้ผมสนุกสนาน ให้เล่นอะไรกับเพื่อนๆ ขอขอบคุณบริษัทปตทที่ทำให้หนูได้มาเที่ยวงานนี้ หนูมีความสุขมากที่ได้มาเที่ยวงานนี้